14 ผลไม้ ปลอดภัย โพแทสเซียมต่ำสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้ค่ะ โพแทสเซียมจัดว่าเป็นแร่ธาตุที่เป็นโทษ ขณะที่ตกเป็นผู้ป่วยไตเสื่อมแล้ว เราจึงควรจะต้องตระหนักอะไรทานได้ อะไรทานไม่ได้ เราควรจะเคร่งครัดและก็มีวินัย ไม่เช่นนั้นค่าของเสียในร่างกายของเราก็จะสูง จะมีผลต่อการทำงานของไตเสื่อมลงได้นะคะ และผลไม้ 14 ชนิดที่พี่เจี๊ยบนำมาฝากวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาลองฟังดูนะคะ ผลไม้ชนิดที่ 1 ก็คือแตงโมค่ะ เงาะ ลองกอง พุทรา แอปเปิ้ล ส้มโอ สาลี่ สับปะรด สละ มังคุด มะม่วงดิบ ชมพู่ และก็ลูกแพรค่ะ บางคนลูกแพรอาจจะไม่รู้จักนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ที่มาตามฤดูกาลเช่นกันอ๋อพี่เจี๊ยบจะบอกว่ามะม่วงนี้ต้องเป็นมะม่วงดิบนะคะ มาขยายความกันค่ะ ว่าในผลไม้ทั้งหมดนี้ เรา ควรจะทานแล้วทานได้ก็ในปริมาณที่เหมาะสมเช่นกัน ไม่ใช่พี่เจี๊ยบบอกว่าผลไม้ทั้งหมด 14 ชนิดนี้ทานได้ก็ทานในปริมาณที่เยอะไม่ได้นะคะ การทานนั้นก็ยังคงควบคุมอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม 1 หน่วยก็คือต่อ 100 กรัมของผลไม้ 100 กรัมก็ประมาณ 1 ขีด พี่เจี๊ยบลองสรุปคร่าวๆมาให้แล้วว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นลองกองเนี้ยเราก็จะทานกันประมาณสัก 3 ผลนะคะ พุทราก็จะเป็นพุทราลูกใหญ่ๆ ก็สัก2ผลใหญ่ ลูกแพร ในลูกแพรเนี่ยในรายงานบอกไว้ว่าทานได้ไม่จำกัดนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ควรที่จะ ทานในปริมาณที่เหมาะสมดีกว่า ชมพู่นะคะ ทานได้สัก2ผลค่ะ มังคุด ทานได้สัก3ผลค่ะ อย่างเงาะเนี่ยเป็นลูกๆก็ทานสัก4ผลเท่านั้นนะคะ แอปเปิล แต่เป็นแอปเปิลนั้นจะแนะนำว่าเป็นแอปเปิลไซส์กลางนะคะ ก็ทานได้สักครึ่งลูกเท่านั้นเองนะคะ สับปะรด8คำ <laughs> องุ่น8ผลนะคะ แตงโมก็1ชิ้น 1 ชิ้นก็หมายถึงชิ้น 10 บาทที่แม่ค้าผ่าขายนะคะ เพราะนั้นอันนี้คือสรุปคร่าวๆว่าปริมาณของผลไม้ที่เราทานจะได้ไม่เป็นผลร้าย ไม่เกิดโทษให้กับร่างกาย และส่งผลไปให้ค่าของเสียในร่างกายก็คือ BUN นั้นสูงเกินไป ก็จะมีผลทำให้ไตของเราเสื่อมแย่ลงนะคะ ที่สำคัญก็คือโพแทสเซียมสูงมีผลต่อหัวใจ เพราะนั้นเราก็ต้องควบคุมกันนะคะงั้นวันนี้พี่เจี๊ยบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะท้ายคลิปพี่เจี๊ยบ มีสารอาหาร ที่คอยแนะนำในการฟื้นฟูผู้ป่วยโรคไตอยู่นะคะยังไงถ้าสนใจในการใช้สารอาหารได้ผลค่ะมีรีวิวมากมายเลยบ้านพี่เจี๊ยบใช้มาเอง 13 ปีแล้วค่ะ ผลลัพธ์ดีมากนะคะถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดต่อมาตามท้ายคลิปมีราย ID เบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามกันวันนี้พี่เจี๊ยบขอลาก่อนนะคะแล้วจะพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปจะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้รับชมกันนะคะสวัสดีค่ะ